ไข้นะมีอาการปวดตรงข้อมือตรงนี้อ่าลองลองลองเหยียดเหยียดและงอ เหยียดและงอคนไข้จะรู้สึกสะดุดตรงไหนนะฮะ
ตรงนี้ค่ะ
สะดุดตรงไหน สะดุดสะดุดตรงแถวนี้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็เจ็บตรงนี้เยอะใช่ไหมตรงที่ผมกาไปเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เจ็บเยอะอันนี้คือเรียกว่า DeQuervain เนาะมันเกิดจากปลอกหุ้มเส้นเอ็นอักเสบนะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าสะดุดอยู่นะเดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วเราจะตัดพังผืดนะถ้าเกิดตัดได้หมดคนไข้จะรู้สึกโล่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ นะ เนี่ยตำแหน่งที่มีการอักเสบก็คือตรงนี้ที่มันมีการหนาตัวขึ้นมาตรงนี้เลยดำๆตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ที่เป็นพังผืดที่หนาตัวขึ้นมาเดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วจะตัดพังผืดตรงนี้นะฮะ นิดนึงนะ เห็นเข็มไหมฮะเนี่ยตรงนี้ หลังฉีดยานะหลังฉีดยาปุ๊บเนี่ย คนไข้ไม่ปวดละแต่ว่ายังมีความรู้สึกสะดุดอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมลองลองเหยียดเนี่ยยังสะดุดอยู่ใช่ไหม
ค่ะแต่ก็ไม่ไม่เยอะแล้วค่ะ
แต่ไม่เยอะน้อยลงแต่ว่าแต่ว่ามันไม่มันไม่ปวดละแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดพังผืดแล้วมันจะ
ค่ะน้อยลงดีขึ้น ค่ะ
ไม่สะดุด
ค่ะ
มันจะสะดุดอยู่นะนิดนึง นี่ไง เจ็บก่อน นี่ไงตัดตรงนี้เห็นไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะมากึกกึกแล้วเนาะ
มีก่อน
พอค่อยมีแล้วค่ะ
มีนิดนิด
มีนิดตรงนั้นมันง้างสุดๆนี่นะ
สุดได้ยัง
ได้แต่มันตึงตรงนี้นะคะ
แต่ว่าบาดเจ็บแล้วมันหรอ
ค่ะ
แล้วมี